ธาตุสี่มีอัสสาทะ อาทีนวะ และนิสสรณะ ภิกขุทั้งหลาย ถ้าหากอัสสาทะของปฐวีธาตุจักไม่ได้มีอยู่ สัตว์ทั้งหลายก็จะไม่กำหนัดยินดีในปฐวีธาตุ ภิกขุทั้งหลาย แต่เพราะอัสสาทะของปฐวีธาตุมีอยู่ สัตว์ทั้งหลายจึงกำหนัดยินดีในปฐวีธาตุ ภิกขุทั้งหลาย ถ้าหากอาทีนวะของปฐวีธาตุจักไม่ได้มีอยู่ สัตว์ทั้งหลายก็จะไม่เบื่อหน่ายจากปฐวีธาตุ ภิกขุทั้งหลาย แต่เพราะอาทีนวะของปฐวีธาตุมีอยู่ สัตว์ทั้งหลายจึงเบื่อหน่ายจากปฐวีธาตุ ภิกขุทั้งหลาย ถ้าหากนิสสรณะของปฐวีธาตุจักไม่ได้มีอยู่ สัตว์ทั้งหลายก็จะไม่ออกพ้นไปได้จากปฐวีธาตุ ภิกขุทั้งหลาย แต่เพราะนิสสรณะของปฐวีธาตุมีอยู่ สัตว์ทั้งหลายจึงออกพ้นไปได้จากปฐวีธาตุ ภิกขุทั้งหลาย ถ้าหากอัสสาทะของอาโปธาตุจักไม่ได้มีอยู่ สัตว์ทั้งหลายก็จะไม่กำหนัดยินดีในอาโปธาตุ ภิกขุทั้งหลาย แต่เพราะอัสสาทะของอาโปธาตุมีอยู่ สัตว์ทั้งหลายจึงกำหนัดยินดีในอาโปธาตุ ภิกขุทั้งหลาย ถ้าหากอาทินวะของอาโปธาตุจักไม่ได้มีอยู่ สัตว์ทั้งหลายก็จะไม่เบื่อหน่ายจากอาโปธาตุ ภิกขุทั้งหลาย แต่เพราะอาทินวะของอาโปธาตุมีอยู่ สัตว์ทั้งหลายจึงเบื่อหน่ายจากอาโปธาตุ ภิกขุทั้งหลาย ถ้าหากนิสสรณะของอาโปธาตุจักไม่ได้มีอยู่ สัตว์ทั้งหลายก็จะไม่ออกพ้นไปได้จากอาโปธาตุ ภิกขุทั้งหลาย แต่เพราะนิสสรณะของอาโปธาตุมีอยู่ สัตว์ทั้งหลายจึงออกพ้นไปได้จากอาโปธาตุ ภิกขุทั้งหลาย ถ้าหากอัสสาทะของเตโชธาตุจักไม่ได้มีอยู่ สัตว์ทั้งหลายก็จะไม่กำหนัดยินดีในเตโชธาตุ ภิกขุทั้งหลาย แต่เพราะอัสสาทะของเตโชธาตุมีอยู่ สัตว์ทั้งหลายจึงกำหนัดยินดีในเตโชธาตุ ภิกขุทั้งหลาย ถ้าหากอาทีนวะของเตโชธาตุจักไม่ได้มีอยู่ สัตว์ทั้งหลายก็จะไม่เบื่อหน่ายจากเตโชธาตุ ภิกขุทั้งหลาย แต่เพราะอาทีนวะของเตโชธาตุมีอยู่ สัตว์ทั้งหลายจึงเบื่อหน่ายจากเตโชธาตุ ภิกขุทั้งหลาย ถ้าหากนิสสรณะของเตโชธาตุจักไม่ได้มีอยู่ สัตว์ทั้งหลายก็จะไม่ออกพ้นไปได้จากเตโชธาตุ ภิกขุทั้งหลาย แต่เพราะนิสสรณะของเตโชธาตุมีอยู่ สัตว์ทั้งหลายจึงออกพ้นไปได้จากเตโชธาตุ ภิกขุทั้งหลาย ถ้าหากอัสสาทะของวายโยธาตุจักไม่ได้มีอยู่ สัตว์ทั้งหลายก็จะไม่กำหนัดยินดีในวายโยธาตุ ภิกขุทั้งหลาย แต่เพราะอัสสาทะของวายโยธาตุมีอยู่ สัตว์ทั้งหลายจึงกำหนัดยินดีในวายโยธาตุ ภิกขุทั้งหลาย ถ้าหากอาทีนวะของวายโยธาตุจักไม่ได้มีอยู่ สัตว์ทั้งหลายก็จะไม่เบื่อหน่ายจากวายโยธาตุ ภิกขุทั้งหลาย แต่เพราะอาทีนวะของวายโยธาตุมีอยู่ สัตว์ทั้งหลายจึงเบื่อหน่ายจากวายโยธาตุ ภิกขุทั้งหลาย ถ้าหากนิสรณะของวายโยธาตุจักไม่ได้มีอยู่ สัตว์ทั้งหลายก็จะไม่ออกพ้นไปได้จากวายโยธาตุ ภิกขุทั้งหลาย แต่เพราะนิสรณะของวายโยธาตุมีอยู่ สัตว์ทั้งหลายจึงออกพ้นไปได้จากวายโยธาตุ